สวัสดีทุกคนนะครับมาพบกับสำนักข่าวของผมเองสำนักข่าวชิงชังนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ข่าวเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราก่อนนะครับเพราะว่ามีแค่สปอนเซอร์รายเดียวก็ต้องขอบคุณเขาหน่อยคือร้านของผมเองนะครับสปาเกตตี้อีทเวย์อร่อยมีคุณภาพแน่นอนนะครับ สั่งได้ที่ LINE MAN แล้วก็ Robinhood นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้มาวันนี้ ผมได้มีโอกาสฟังข่าว จากทางหลายๆสำนักข่าวนะครับเกี่ยวกับทางรัสเซียและก็ยูเครนนะครับก็เลยมีข้อสงสัย อย่างหนึ่งอยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่า อาวุธชนิดไหนบนโลกนี้ที่มีความรุนแรงมากที่สุดหลายคนก็อาจจะตอบว่าขีปนาวุธของ หมีขาวรัสเซียปูตินนั่นเองนะครับ ขีปนาวุธลูกหนึ่งของเขาเนี่ยความสามารถของเขานะครับที่ยิงไปตกเป้าหมายนะครับห่างเป็นระดับเซนติเมตรนะครับไม่ใช่เป็นเมตรนะครับระดับเซนติเมตรและขีปนาวุธลูกหนึ่งสามารถทำให้เมืองทั้งเมือง ของทางยูเครนเนี่ยหายไปได้ อันนี้น่าจะร้ายแรงแล้วนะแต่ว่ามีการค้นพบใหม่นะครับไม่ใช่นะครับ เป็นคนไทย คนไทยเหรือร้ายแรงที่สุด คุณผู้ชมจินตนาการให้ดีนะครับคนไทยหนึ่งคนสามารถทำให้คนไทยทั้งประเทศเป็นหมาได้ ร้ายแรงขึ้นไหม <laughs> ร้ายแรงแล้วนะครับไปดีกว่าเดี๋ยวโดนด่ากูทัวร์ลงแน่เลย